สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มีเรื่องค่ะ มีเรื่อง หมาโดนฟันมา หมาโดนฟันมาจากคนใจร้าย ไปตามพระมาอยู่วัดป่าโนนนิเวศนี่ค่ะ เพราะฉันไปตักบาตรอยู่ซุมื้อ บาดนี้สิจำได้ว่าหมาตัวนี้มันเป็นหมาของทางวัด อีโตนหลายบัดนี้ ท่านจราจรท่านนี้เพิ่นมา สิเข้าบ้านเพิ่น เพิ่นละเห็นมันฮ้องอยู่บัดนี้ ลาวเลยไปแจ้งเมธาแล้ว แล้วก็ไปตามพระเพิ่นมาเบิ่งมัน อีโตนฟันเข้าไปบักเคิ่งหนึ่ง โอ้ย มันก็ย้านเนาะ มันก็แล่นหนีจากฝั่งทางรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นนี่จอด เข้าไปในป่าบัดนี้ แล้วอีโตน เอา ซอย ซอย มันก็สิเคยมากินข้าวอยู่นี่ล่ะ จำได้ เพราะว่าเพิ่นถ่ายมา เพิ่นว่าฮู้จักหมาตัวนี้บ่ เอา ทางนี้ก็ว่า พอเปิดเบิ่ง เอ้า มันเป็นหมาอยู่วัดตัวนี้ เพราะว่ามันสิแล่นนำตลอดน่ะนะ จักผู้ใดมาหาฟันมัน หมาซื่อๆก็ฟันมัน เงือดหลาย นี่ เสียงฮ้องเป็นตาลิโตนให้ อันพระเพิ่นกำลังจะออกมาเตี่ย หั้นแล้ว หั้นแล้ว มันอยู่เสาไฟนั่นแหม แต่อีโตนให้ฮ้องอยู่ เป็นตาลิโตน มันก็เจ็บมันเนาะ คนนี่ก็ได้ เพิ่นว่าฟันจนเข้าจากอันใต้ราวนม คันแม่นคนนี่ตาย ถ้ารถเมธามาอยู่เด้ค่ะนี่ เบิ่งดู ฟันมัน ใจร้ายใจดำคน คนมันชั่ว นั่น จราจรมากันแล้วบัดนี้ มาเบิ่งมัน เบิ่งดูเป็นตาลิโตนบ่ พี่น้อง พี่น้อง คนเฮามันจิตใจมันชั่ว เพิ่นมาเบิ่งบัดนี้ จราจร จราจร ลาวไปแจ้งมา เมธากำลังสิมาล่ะพี่น้องเอ้ย ข่อยละเห็น ข่อยบ่อยากไปเบิ่งใกล้ ข่อยได้ยินเสียง ข่อยหมามันฮ้อง ข่อยก็แสลงใจแล้วนี่ ข่อยเครียด ข่อยเบิ่งแล้ว บ่แม่นหมาอยู่ในวัดก็เอามันไปซอยมันโลด มันก็เจ็บมัน อันแม่นหมาทางใดล่ะค่ะ นั่นพระอาจารย์เพิ่นก็มาเบิ่งแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งดูเบิ่งดูอีโตนแหมค่ะ เพราะว่าพระอาจารย์คะต้อยไปใส่บาตรนี่แหมถ้าเบิ่งบ่ผิดคือสิเห็นมันอยู่ในวัดนี่แหมค่ะ
บ่แม่นหมาในวัดบ่
บ่แม่นครับ
อัน
เพราะผมอยู่กับหมา
บ่แม่น
มันจะมีบางแก้วตัวเดียวผมขังอยู่ตัวนั้น
หมาทางใดล่ะคะ
บ่รู้กันครับ
โอ้เป็นแต่ลิโตนหลาย
บางแก้วนั้นสิมีอยู่ตัวเดียวเราก็ดุพร้อมตัวนั้นเราก็สิบ่ปล่อยออก
แต่อีโตน
เฮ็ดจังได๋เฮาสิจับมันได้นี่พระอาจารย์
อันต้องเอาเมธามาค่ะพระอาจารย์คะเมธามาพอดีนะคะพระอาจารย์ นางสวดมนต์อยู่บัดนี้แฟนเพิ่นไปว่าหมามันโดนฟันมาเนี่ยโอ้ยทั้งสิย้านบัดนี้
บางแก้วทำนี่ครับอาจารย์
โอ้ย
บางแก้วเดี๋ยวมันเถียงให้บ่มันติดกัดบ่คันเขาจับได้เดี๋ยวเอาไปหาหมอพระอาจารย์สิจ่ายค่ารักษาเอง
ค่ะค่ะ
นึกว่าหมาวัดที่แรกน่ะหมาไผวะ
โอ้แต่เห็นแต่ก็สิไห้แล้วนี่ค่ะพระอาจารย์
เดี๋ยวตรวจเขาแล้วเนาะ
<laughs> อีโตน
เดี๋ยวพาไปต้องหมอเดี๋ยวบอกค่าใช้จ่ายบอกเพราะว่าพระอาจารย์
หมาโดนฟัน หมาโดนฟัน
พระอาจารย์แก้ค่าใช้จ่ายเอง โอ้ย
มันเดินมานี่เดินโซเซเลยนะครับเดินเซเลยแล้วมันก็เข้าช่องเนี้ย
บางแก้วทำนะ
โอ้ย
หมาไอ้บัวเราดิมี
มัน
จัก
เป็นคนดีไม่ดีตายแล้ว เดี๋ยวเอาอะไรมาฟันหญ้าตรงนี้ดีกว่า
ไปเอามีดย้วนหลังบ้านนะมา เพราะว่านั่นหมามาตายอยู่นี่หลายหลายเด้อค่ะพระอาจารย์ต้อยก็ให้คนมาฝังไว้นี่ค่ะแม่นหมดติค่ะเนี่ย มันสิแล่นมาแต่ดอนนี่ล่ะค่ะ ใจดำอีหลีเด้คนน่ะ เบิ่งดูไปเบิ่งดูหมาพันธุ์บางแก้วอย่างดี
แนะนำภาพไปกับเพิ่นนะบอกหมอสังกายว่าของพระอาจารย์รับผิดชอบค่ารักษาเองไป
สาธุพระอาจารย์ คอย บ่แม่นค่ะตอนแรกมันนอนอยู่นี่อยู่มันนอนอยู่นี่บัดนี้พ่อมันมาเบิ่ง เล่าแหละว่าโอ้ยค่อยกลัวข่อยก็สิเห็นข่อยก็สิไห้อันนี้ซั่นดอก
บางแก้วเนี่ยนะ
ฮะ อัน หมามันนอนอยู่นี่แฟนสิเข้าบ้านเราเลยว่าหยุดสวดก่อนว่าซั่นว่าไปดูหมา หมาอะไรโอ้ยค่อยกลัวค่อยกลัวว่าซั่นว่าเนี่ยนะ ก็เลยเบิ่งในอันเราทายมาเอ้ามันบ่แม่นบ่หมาอยู่วัดบ่เราเลยไปหาพระอาจารย์พระ
แม่นมันมาแล้วบ่
บ่แม่นพระอาจารย์ว่าหมาไผก็สร้างเพิ่นรับผิดชอบจ่ายหมด ข่อยสวดมนต์อยู่ข่อยยังเฮ็ดบ่ได้ข่อยย้านเพราะว่าเฮาสิไปตักบาตรเช้านะบัดนี้ก็เห็นประจำบัดนี้หมามันสิมาอยู่นี่ล่ะนี่
ก็เห็นนอนท่านอยู่นะมันมานอนใต้รถน่ะก็เลยไล่มันนอนอยู่วิ่งมั้งไล่มา
มันโดนฟันมันโดนฟัน
มีเจ้าของอยู่หรอกครับแต่ว่าเป็นหมาอยู่ในวัดครับ
มีผู้ใดก็เอาโลดอีโตน
โอ้ยบางแก้วพร้อมครับ
ข่อยได้ยินข่อยก็ไห้แล้วเนี่ย
แล้วก็บ่กล้าย่านแล้วก็บ่กล้าจับมันแล้วก็ย่านเนาะ
พอมันว่าจะไปเรียกใครว่าซั่นว่าไปแม่ท่าอย่างเดียวซั่นดอกว่าน่ะ
ว่าบางแก้วอยู่วัดนี่มีตัวเดียวตัวนั้นให้พร้อมครับ เขาใกล้บ่ได้ครับ
เอ้า บ่ถ้าเฮา
ก็ทีแรกมันนอนดิ้นอยู่ตรงนี้เนี่ย
เอ้า ค่อยขี่รถไปหมาให้ก็สร้างเด้เพราะว่าข่อยไปตักบาตรทุกเช้ามันสิจำได้
จีลองกับเบิ้งได้ครับไปเบิ้งกุฏิพระอาจารย์นั่นหมาซุ่มนั่นผมสิขังไว้เลยซุ่มให้นะครับสิออกมาตั้งกลางคืนเจ๊ไม่ได้ยินกลางคืนปุ๊บอยู่ที่หมาที่เฮาซุ่มนั่น
อา อา แม่นบ่ โอ๊ย ข่อยสิย้านโลด อย่าฟ้ามันเด้อมันสิย้าน
หรือเอาจอบมาดีจอบที่
จอบก็มีตัวจอบก็มีไปเอามา
มันยาน มันถือฟันมานะ
มันโดนฟันบัดนี้พอเว้าปุ๊บข่อยโอ้ยข่อยใจ
ผู้ใดฟันมันอยู่
ข่อยใจสะ
สงสัย
ขา
มันติดกัดเขาเหรอครับบางแก้วมันดุ
มันดุ
มันติดกัดเขาเขาเรียกฟันเหรือมั้งครับ
โอ้ยมาเว้าข่อยก็ เอิ้นเอาแหน่เอิ้นเอาแหน่อีโตนแฮง พอมันเลยว่า พอมันเลยว่าจะทำยังไงจะทำยังไงไปหาพระอย่างเดียวพระวัดอันนี้มันจะอยู่ที่หมาตัวนี้สิอยู่ที่วัด
อืม
เราก็เลยไปเอิ้นพระอาจารย์มา อันนี้คนเขาเจ้าดูแลหมาพระตลอดพระอาจารย์ว่าเสียเท่าใดพระอาจารย์สิเสียเอง
อืม
เอออีแนนก็ว่าอยู่ถ้ามันเท่าไหร่ก็บอกเดี๋ยวค่อยจะจ่ายมันก็บ่เป็นหยังแล้วเพราะว่าพระอาจารย์เราจ่ายแล้ว <chuckles>
อันนี้นี่เขาจะไปโรงพยาบาลสัตว์เหรอ
ไม่รู้เอาไปไหนก็ไปโลดให้มันเร็วๆเฮารีโตนหลาย บางแก้วพู้นน่ะ จักผู้ใดฟันมันบุ ขนยาวๆน่ะ เจ้าเห็นอยู่บ่
ตัวสีขาวๆอ่ะ
อา มันเลยมานอนอยู่นี่ ข่อยสวดข่อยไหว้พระอยู่ข่อยฟังข่อยรับบ่ได้ข่อยเลยว่าไปหาพระอาจารย์แล้วเอารูปมาให้เบิ่งข่อยเลยว่าเอ้าเป็นหมาอยู่วัดข่อยวางซุมข่อยไปตักบาตรทุกเช้า โอ้ยสงสารบักหลามันมาให้จับเลยบ่ โอ้ยลูกเอา
เนี่ยทีอุ้มมาเนี่ย
พระแม่ธรณีคุ้มครองแล้วพระอาจารย์แล้วพระอาจารย์เพิ่นรู้
คนเลี้ยงหมาคนเลี้ยงหมาก็จะคุณ
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อเขาตกใจอยู่ให้เขาค้นแล้วอุ้มไป
แล้วลูกเอ้ยบักหลา บักหลาของยายบักหลาของยาย
น้ำไปกับเจ้าของพื้นที่นะ
บักหลาของยาย
บอกว่าเดี๋ยวพระอาจารย์
โอ้ยเป็นตาลิตน
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงให้มันใจเย็นก่อน
เดี๋ยวพระอาจารย์จะเป็นคนนั้น
พอมันเห็นคนมาอยู่นี่มันเดิน
เดี๋ยวเจ้าไปส่งหมาเสร็จเดี๋ยวเจ้าวิ่งเข้าไปหาพระอาจารย์เจ้าว่ามาฟังเลยเดี๋ยว
เดินมาหาแม่นี่มา
มามามา
เดินมาหาแม่ก่อน
มาลูกมาแล้วออกมาแล้วลูกแล้วออกมาแล้วคนเก่งแล้ว
เอาพี่หน้าใหม่มันอุ้มมาเลยพี่
แหมนี่เวอร์หว่าเลยเนี่ย
ออกมาลูกออกมา
อุ้มมาเลย
ส่งแล้วแม่เข้าไปหาพระอาจารย์เด้อ
โอ้ย โอ
เดี๋ยว้
ย
ไปได้โน้มพระอาจารย์ไปน้ำเด้อ
ข่อย
ว่าดีเลย
ไห้ข่อยได้ยินข่อยไห้โลด
มันยังไม่ชิน
ไม่กัดหรอกไม่กัดหรอกพี่รู้แล้ว
นี่ยัง
มันรู้แล้ว
ยังอยู่ เก็บผ้าดี
เดี๋ยว
ฮะ
เก่าแหละครับที่ว่ากันเบิ่งด้วยนะครับ
อ้วน
เอาคือได้แต่ผู้เดียวคือบ่ให้ยายนำ
โมเมนครับของเพิ่น
โอ้ยลูกเพิ่นรู้แล้วเพิ่นรู้แล้ว
อุ้มเอาครับอุ้มเอามืออุ้มเอา
เรารู้แล้วเรารู้แล้ว จ้าเก่ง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 จังเลย เก่งจังเลย เก่งจังเลยบักลาบักลา โอ้ยเอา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  แม่ธรณีคุ้มครองแล้วลูกเอ้ยไปหาพระอาจารย์เบิ้งมันเหลียวเบิ้งพระอาจารย์ดูนะ มันเหลียวพระอาจารย์แล้ว
อันนี้เดี๋ยวให้
เอาไปก็ว่ามีหวังบอกเนาะว่าแม่ท่ากับพระอาจารย์เลยจำได้ใช่ไหม
ได้ยินเสียงปลาท่นขึ้นว่า
เออพอมันขึ้นว่าพอดี
ใจเย็นก่อนถ้ามันไม่ใจเย็นมันใจนั่น
โอ้ยรู้เรื่องบักลาบักลารู้เรื่องบักลาบักลาบักลาของยาย มามามาแล้วคนเก่งแล้วลูกเร็ว
มาขึ้นรถมาขึ้นรถขึ้นรถ
เร็วเร็วเร็ว
นิดเดียว
มึงอย่าแห่สิ มันบอกว่ากูรอดตายแล้ว กูรอดตายแล้ว พระอาจารย์เอาไปเลี้ยงไว้โลดนะคะ
มาเอาขนมกับแม่มา
มีหัวอาหารก็ไปเอาหัวอาหารเรามา
มาเอาขนมกับแม่มา
เอามาทั้งกระลังเลย ทั้งกล่องเลย มันสิมีหมาตัวหนึ่งมันมาแลนคาบเอาตั้งแต่กะละมังอันหมาเฮาไป เฮาบ่ เฮาบ่ได้มีหมาแต่เฮาก็ซื้อมาไว้ให้
มันห้องอยู่เลย
บ่
คนฟันมันเดินมาก่อนจะได้อุ้มได้
โอ้ยมือใส่ขวางเพิ่น
เดินมาก่อนจะได้อุ้มได้แล้วมา
เพราะว่ามันสิมีแมวมีหมามาเฮาก็สิเอาให้มันกิน เอามาเลยลูกเอามาเร็วๆวิ่งมา
เดี๋ยวก่อนเอาขนมมาล่อมาแล้ว
มีแล้วมีแล้วมีหัวอาหารแมวอยู่เอามา เอาไหมลูกเอาไหมลูกเอากิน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 นี่เอาลองหยิบใส่ปากเราดู
มาเร็ว
เอาล่อมันใกล้ๆหน่อย
ยังแงกแขวไหมลูก กูก็ย่านมึงอยู่เด้
มึงรับปล่อยมันเจ็บอยู่ปล่อยมันก่อน
ไม่อันเขาสิซื้อมาไว้ให้แมวจรจัด เอากินก่อนคนเก่งลูกคนเก่ง
หาหมอนี่
มันเจ็บมันมาไม่ไหวเนี่ย
ไม่มันมา
ไหวแล้วมาไหวถ้าไม่มาไหวมันไม่มาหาหนูหรอก
ท้องเลยบ่
เอาตะกร้อปากบ่ เอาดูเมท่าจัดการดูจ้า
โอเคอยู่ครับโอเคแล้ว
กินแล้ว
โอ้กินแล้วบ่เอ้ยคนเก่งคนเก่งกินแล้วลูก
ผมคุณกันเนี่ย
โอ้ข่อยกะย่านเนาะ
มันกะระวังมันกะจะเต้น
จ้า ตัวย่านนะตัวมดปัญญาแต่ว่าไปหาพระอาจารย์เลย
แม่ว่าขี่ไป
ฮะ
แม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไป
พอมันแล้วขี่มอไซค์ไปหาพระอาจารย์เลย
แม่อุ้มเนาะแม่อุ้มเนาะแม่อุ้มหนูมาเนาะ
โอ้ยมันเจ็บ
เจ็บขา
เอาข้าวห่อแล้วนี่
รถแกทำแกจะพูดแต่ปาก
ไม่ใช่หมาใครล่ะ
หมาใครไม่รู้
หมาชาวบ้าน
เอ๊ะไก่ตีไก่ตี มันเจ็บแผลมันอยู่ มาลูกมามาแม่พามา
เอาไม้มางัดมันได้ไหม
เอาตะกร้อมารอปากเลยไป รู้ละคอยเอิ้น What up Thailand มาอย่างเดียว
มันเจ็บอุ้มมันเจ็บมันก็สิว่าเฮ็ดมันก็สิกัดแล้วเนาะวะ
เอามื้อนี้รักษาทั้งคนรักษาทั้งหมาได้ยายต้อยบ่สนใจเอิ้นเมธาอย่างเดียว เอาเผ็ดอยู่เฮาถ่ายเฮาเอามาลงเลยเนี่ยบ่มีเวียก ก็เลยหาลง เอาช่วยกันครับผมเสร็จแล้วอุ้มแล้วบ่ยังมันเจ็บ
มันสิกัดมันสิยิงแขวใส่นะผู้ใดก็ผู้ใด
เอาได้ไม่ถุงไม่
สิกล้าอุ้มมันยิงแขวใส่นะ
ยายต้อยบ่สนยายต้อยเอิ้นเมธาอย่างเดียวขี่บ่ออกกับเมธา เหี่ยวบ่ออกกับเมธาอย่างเดียว
ไปไม่ต้องไปรักษาไปแล้วไป
เหมือนในข่าวเนาะ แมว
ที่รถ
ที่เป็นข่าวกันแมวจับแมว
มาหาแม่เนาะ
รถเนี่ยมันสิเลี้ยวได้
อัน รถใหญ่เพิ่นสิเลี้ยวได้บ่น้อบัดนี้เนาะ อาเตอร์ถอยสิลูก เอาละค่ะนี่เรียบร้อยแล้วค่ะพระอาจารย์เพิ่นก็มาแล้วค่ะ ซอยบรรดาหมาหมาแมวแมว อย่าดุอย่าดุอย่าดุเอาแม่ธรณีเอ้ยปกปักรักษา
ถ้ามันมีเจ้าของมันจะง่าย
มีแต่ก่อบ่
ไหนว่าแต่ก่อนเห็นเจ้าของมันไม่ใช่เหรอ
แต่ก็ไม่มี
โอ้ไม่กัดไม่กัดมาหาแม่มา
มันจะมาอยู่หลังบ้านอีกทั้งนั้นแหละมันจะมากินอาหาร
มันเจ็บเลย
ขึ้นมาแล้วมา มาขึ้นมา
แช่น้ำทำที่ไหน
เอาค่ะ ซอยหมาหมากะกัดล่ะค่ะตอนนี้ค่ะเบิ้งดูค่ะพี่น้อง เอา มันคนเห็นแล้วมันก็ปลอดภัยแล้วล่ะบัดนี้ผู้จับหมากะค่ะเบิ้งดูล่ะค่ะ
มันเจ็บนะต้องเอาอะไรมาครอบปากมันเนาะ
ขอเนี่ยมาขอบปากมันจักหน่อย
เดี๋ยวก็ได้ไปเอาตะกร้อได้บ้างร้านหมอ
มันก็จะช้าแล้วใครจะมาเข้ามาอยู่นี่
รถแกดูหน่อยเด้อแป๊บเดียว
เด้อถอยเด้อ
เดี๋ยววิ่งไปเอาตะกร้ออยู่
เอาเล่าไปเอาตะกร้ออยู่
ยาพร้อมเดี๋ยว
ช่วยกันค่ะช่วยกัน โทรปุ๊บมาปั๊บค่ะรถ เมธาเรามาเลยครับ ฮะ โอ้เราไปเอาอัน ร้านหมอปก
เดี๋ยวพอจัดไปเดี๋ยวเข้าไปว่าลูกก็ คันเดี๋ยว บอกให้น้ำเนี่ยน้ำไปส่งน้ำมันถึงจากหมอโรงพยาบาลโชคชัยนี่แต่ก่อนโชคชัยเป็นอยู่นี่
จ้าเพิ่นอยืดข้างบ้านหนูเลยค่ะปกติหมอโชคชัยค่ะ
ก็เพิ่นค่าใช้จ่ายเดี๋ยวอาจารย์รับผิดชอบเอง
ค่ะสาธุอนุโมทนาบุญค่ะพระอาจารย์ ก็บอกแล้วไงคะ ก็จะหาแต่พระอาจารย์นี่แหละค่ะ <laughs> เพราะบ้านไกลวัด พระอาจารย์ไปแล้วค่ะ มันหูว่ามันรอดตายแล้วเด้
เออไปนั่นได้แล้ว
เอาไปแม่ไปจับมันแม่ได้แล้วได้แล้ว
แดงมาอุ้มขึ้นก่อนนะ
จับแล้วค่ะรอดตายแล้วค่ะมึงอย่ากัดเขานะบักลาบักลาคำแพง เอา หายเจ็บหรอไปคะ เจ็บว่ามือเนี่ย
เอามือก็ไอ้นั่นเลย
ตรงคอมัน
นั่นไปเลย
รัดได้อยู่
อุ้มได้เลยเนี่ยปากมันอ้าไม่ได้แล้ว ปากมันอ้าไม่ได้
จิกตรงที่หลังคอมัน จิกช่วงนี้ด้วยถ้าสมมติรัดได้ดึงขึ้น
โอ้ยมันก็หายเนาะผู้ใดสีว่าย่านแล้วเนาะค่ะบางแก้วย่างดี เพราะว่าปกติอันหมอร้านหมอเพิ่นสิอยู่นี้หมอโชคชัยบัดนี้เพิ่นเลยย้ายไปพุ่นไอ้ คุณหมอ หมอบาท หมอบาทหมอบาทเดี๋ยวให้หลาน
โอ้ยมัน แบบเรียนน้ำอ่ะ
จับยังบ่ทันได้ค่ะยังบ่ทันได้สำเร็จเลยค่ะ
โอ้มันหิวน้ำอะไรแท้
เอ้ยกินไปรอดน้ำได้ มันสิหลายขึ้นแล้วเด้นี่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่นี่ยายน่ะก็เห็นอยู่มันโดนนั่นน่ะ
ไม่นานเลยเนาะไม่น่าจะ
บ่
แต่เมื่อคืนนี้
คนก็เห็นหลายๆแต่ก็บ่มีผู้ใดสงสาร <laughs> ข่อยได้เห็นบ่ได้ข่อยอันนี้บ่แม่นแมวเจ้าของได้นี่ซื้อไว้ให้แมวชาวบ้าน นั่นนี่มันหิวน้ำมันกินน้ำแล้ว บ่หนีดอก ช่วยมาแล้วค่ะวันนี้ยายต้อยก็ทำช่อง YouTube นะติดตามให้หน่อยนะ ยายต้อยอุดร Channel
อ้อมด้านหลังน่ะ
ยายต้อยอุดร Channel นะคะวันนี้จะเอาคลิปไปลงซะหน่อย
ดันขึ้นไปก่อน
ทำความดีแล้ววันนี้ เขาเห็นบ่ได้เด้อัน หมาแมวเนี่ย
แรงคนรักคนเคยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะ
มึงมาเลยมึงมาเลยมึงขึ้นเลยมึงขึ้นรถเลย
ขาคุ้มไปขาคุ้มอุ้มเลย กดหัวไปขาคุ้มไป
มึงจะไปไหน
ไปพระอาจารย์บอกให้ไปหมอโชคชัย
เออไปแล้วหมอบาทนี่แหละ หมอบาทนี่แหละ
โคตรดุปล่อยแล้วถ้าปล่อยปากอีก งับทุกคน
หลานบอกว่าโคตรดุถ้าปล่อยปากนี่มันงับทุกคน
บางแก้วเนาะ
เอาแม่อุ้มแม่จราจรจ้า เอา6 6 7 5
อย่าให้หลุดนะอย่าให้ปาก
6
ใหญ่หลุดนะ
อ้าวกับธานีอะไร637
ตาช่วยอะไร
ธานี637 แจ้งมาเลยค่ะ
ตาไม่ใช่
วันนี้ทำความดีแล้วค่ะซอยมาค่ะจราจรเฮา ทั้งสองนายเลยค่ะเด้อ เอาปรบมือรัวๆแล้ว ทั้งสองนายค่ะเสร็จแล้วค่ะจากจราจรเราค่ะ ได้แล้ว ได้แล้วเขารถแล้ว
ไปร้านหมอเลยครับ
อันนี้ผู้ช่วยค่ะอันนี้ผู้ช่วย ขี่เข้าไปในวัดก่อนเด้อค่ะเด้อเอา อนุโมทนาบุญน้ำทุกคนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เด้อค่ะเด้อเมธากู้ภัยเอา สนับสนุนโดย637ธานีแจ้งมาเลยครับ ไปแจ้งพระอาจารย์มา675ร่วมด้วยช่วยกันค่ะเอาขอถ่ายรูปจราจรหน่อยค่ะ
สำเร็จแล้ว เอา
สวัสดีครับ เก่งเยี่ยมมากครับวันนี้
หมาขึ้นรถสำเร็จแล้ว
มาขึ้นรถแล้ว อ่ะปิดไว้ลูก
พันบางแก้ว
พันบางแก้ว